Hei, hei, hei. Älä liiku. Phone, phone, phone. Hei, hei, hei. Hei.
อ่ะ
Hei.
ทางนี้ให้มาทางนี้ อันนี้
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้มาเจอกับพวกเราที่หลังบ้านนะคะทุกคน วันนี้เรามี <laughs> เป็นอะไรกัน
ทุเรียน
เหม็น เรามีทุเรียนอยู่ในนี้ค่ะทุกคน <laughs> วันนี้เราจะมาชิมทุเรียนกันนะคะ พอดีว่า มีวันหนึ่งนะคะ เอลิน่าถามแม่ว่า แม่ ทุเรียน เอ้ยไม่ใช่ ผลไม้ของเมืองไทยที่มันเหม็นๆน่ะ มันเป็นอะไรเหรอ มันคืออะไรเหรอทีนี้
Haisu hedelmä.
<laughs> ทีนี้ ไปก็เลย บอกว่ามันก็คือทุเรียนนะ มันกลิ่นมันจะแรง แต่ว่าเวลากินน่ะมันอร่อย นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ไปซื้อ ทุเรียนนะคะ ทุกคนนะ ตั้งแต่มาอยู่ฟินแลนด์นะคะ นี่เป็นครั้งแรก ก็ ตอนแรกว่าจะให้พ่อชิมด้วยกับลูก แต่ว่า พ่อเขามีข้ออ้างว่าพรุ่งนี้เขามี หมอฟันนะคะ เขากลัวว่า กลิ่นปากมันกลิ่นทุเรียนมันจะออกแล้วเขาเดี๋ยวอายหมออะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยขอไม่ชิมได้ไหม <laughs> ก็เลยรอดตัวไปเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็เนี่ยนะคะ ทุกคนไปซื้อมา2 กล่องนะคะ
Mitä? Älä vain
กล่องละ25 ยูโรนะคะ ก็ประมาณ900กว่าบาทนะ แพงมาก คือ
Oh.
โชคดีที่ตัวเองไม่ใช่คนชอบมากมายนะคะ ก็เลยไม่เคยซื้อเลย นี่เป็นครั้งแรกเลยจริงๆค่ะ เอาลูก มาจะชิมแล้วทีนี้
Älä paidu.
มา นี่แหละค่ะ ไปจำไม่ได้นะว่าตอนไปเมืองไทยครั้งล่าสุดนะคะ ก็ประมาณ3ปีที่แล้วนะคะ 3ปีกว่าๆเนาะ เอลิน่าตอนนั้นก็6ขวบเนาะ แล้วก็อันติ8ขวบ ไปจำไม่ได้จริงๆว่าไปซื้อแหละ แต่ว่าไม่ได้ซื้อบ่อยนะคะ คือผลไม้ที่ไปชอบก็คือเงาะนะ เงาะนี่ไปกินได้ 2-3 โลเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ ไปซื้อแหละ ประมาณครั้งหนึ่งแหละมั้ง แต่ว่าซื้ออยู่เมืองไทยให้เขาชิมแล้ว คนขายเขาผ่าให้กินสดๆ แล้วมันก็ไม่ได้กลิ่นแรงขนาดนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ไปเก็บใส่ตู้เย็นซื้อมาเมื่อวานนะคะ สั่งของร้านไทยมาเมื่อวานเนาะ แล้วก็ <laughs> ใส่กล่องไว้ กลิ่นก็ยังแรงเวลาเปิดตู้เย็นนะ กลิ่นแรงมาก เอาละค่ะ พูดมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะให้เด็กๆลองชิมเนาะ <laughs> เอาเลย พร้อมหรือยังลูก พร้อมหรือยัง บอกว่าเรามีนะ
Ei.
ไม่แต่ว่า
Minä ja.
หนูอยากแกะเหรอ <laughs> พ่อกับลูกเขาเหม็นมาก เขาเหม็นมากเลยทุกคน <laughs> เหม็นมากไหมลูก เอาแม่ไม่ เอามันโอ้นี่มันเป็นแค่
Tässä mulle. Hei, vaan partio.
Ei se on mun!
Oi.
อ่ะนอนนี่มามามา
Väärä meni.
ได้ได้เดี๋ยวกินก่อน เดี๋ยวกินก่อนค่อยเอาอ่ะนั่งลง
Tai tääkin haisee siis.
นั่งลงนั่งดิมา ดูเป็นอย่างนี้
No hei. Niin.
900 กว่าบาทนะคะ แพงมาก นี่ก็เป็นครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวนะคะ ที่ไปซื้อทุเรียนที่ฟินแลนด์เนาะ โอเค ใครจะชิมก่อน เอลินาชิมก่อน
Ate mä
อันนี้ไม่ชิม อันนี้ไม่ชิมเลย โอเคลูก ให้แม่จับให้หรือหนูจะจับเอง อืม
Juu.
อ่ะกัดลูกกัดเลย
Anna.
กัดเลยลูก
Ah.
ยังไง เป็นไงคะ ไม่มากชอบ เอาติดกัน
Outo.
แปลกๆแล้วลูก
Outo. Mitä mä
มันสุกเกินไปค่ะทุกคน คือมัน ข้างในมัน
Mä olisin näkemätön Elina.
จะเละเละนิดหน่อย แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเมือกนิดหน่อยนะคะ
Mä oon näkemätön.
ก็คือ คิดว่าเขามาหลายวันแล้วนะคะ เนี่ยตรงนี้มันจะมี
T, T.
กลิ่นแรงมากนะคะ อันนี้มา อันนี้ไม่กล้าชิมเลยอ่ะ อ่ะ อ่ะลูก เอาชิมดู เอาชิมกัดคำหนึ่ง มาเร็วๆ ฮะ อันนี้เดียวนี่อ่ะ นิดเดียว
Yeah.
ไม่ชอบอ่ะ <laughs> เอลิน่าเอาอีกไหมคะ เอาอีกไหมนี่อ่ะนี่ตรงนี้ <coughs> ไม่ได้กินนานแล้วค่ะทุกคน ก็โอเคอยู่นะ แต่ว่าตรงเนี้ย มันจะมีกลิ่น มาค่ะทุกคน กินด้วยกัน แซ่บบ่ไอ้นั่น
แม่
แซ่บบ่ ไม่แซ่บไอ้นะวะ
แม่ตอนที่ตอนไปโรงเรียนค่อยใช้ก่อนให้
อะไรนะ
ที่ตอนไปโรงเรียน
พูดดีๆ ตอนนี้น่ะไปโรงเรียนอะไรนะลูก
ตอนนั้นไปโรงเรียน ไม่ใช่ก่อนให้
ปากเหม็นไหมเหรอลูก
ปาก
ไม่เหม็นหรอ กินนิดเดียว พรุ่งนี้ไปทำงาน เข้ากะเช้านะคะ เปิดร้าน <laughs> อยู่แคชเชียร์นี่ กลิ่นจะออกไหมทุกคน มาทำกันอย่างนั้นหรอก ไปว่าอีกกล่องหนึ่งนะคะ กล่องนี้ ต้องเอาใส่ ช่องฟรีซไว้ค่ะ เพราะว่าคงกินคนเดียวคงไม่หมดนะ
แม่ชอบไหม แม่ชอบไหม
ก็ไม่ได้ชอบมากหรอกลูก
ตัวอยากกินเพราะว่า it's so expensive.
ของกล่อง50 ยูโรทุกคนคิดดูแพงมาก
แม่ แม่แม่แม่laitetaan tää isin
อยากกินทั้งเม็ดเลย
Me laitetaan tää isin kauppaan, laitetaan, että
อะไรนะลูก
sai 5 eurolla kaupan isi Miika kuka haluaa ostaa tällaisen 5 eurolla.
บาย เอเลนาบอก เอาไปลงขายต่อ5 ยูโรวะซ่าน ไม่ขายนะคะ
Ei,
5 ยูโร แม่ซื้อมา25 ยูโร ขาดทุนยับเยินเลย <laughs> ลูกสาวข่อย
25 kahdella 5 eurolla. Ne jonka pitää ostaa se kympillä.
ไม่ขายเดี๋ยวแม่กินเอง อ้าว ติดจมูกแม่ดู <laughs> ไอ้น่ะหนูไปเอากระดาษให้แม่หน่อยได้ไหมลูก ในบ้าน โอ้นี่มันแข็งนะลูก มันแข็งนิดหน่อย มันไม่เละเหมือนเมื่อกี้ ชิมอีกไหมนิดนึง หนูชิมอีกไหม โอ้ ตรงเนี้ย ดู เดี๋ยวแม่เอาให้
Tämä medium.
นิดเดียวใช่ไหมคะ อันที่ไปแล้ว ไปอัดหลาดเลยจ้ะ ลูกเล่าแนวใดเคยกินทุเรียนบ่เป็น อันนี้เดียวตรงนี้ กัดเอา กัดดีๆ กัดดีๆ แนวเหรอ สรุปว่า ซื้อทุเรียนมา2กล่องนะคะ 50 ยูโรนะคะทุกคน <laughs> ลูกกินไปจึ้งหนึ่ง <laughs> สามีไม่ยอมกินนะคะ ด้วยเหตุผลที่ว่า จะไปหาหมอฟันแล้วกลัวปากเหม็นนะคะทุกคน กลัวหมอเหม็นปากนะคะ สรุปว่าปายกินคนเดียว เมื่อวานปายบอกราคาเนาะ พอมิกถามว่า 2กล่องนี้เท่าไหร่เธอซื้อมา <laughs> บอกว่ากล่องละ25 <laughs> ทำตาเหลือก โอ้โห เหม็นขนาดเนี้ย 25 ยูโรเลยเหรอเนี่ย มันก็ไม่ได้อร่อย แต่ปายก็เข้าใจเนาะ คน หลายๆคนชอบอะ แล้วมันก็เป็นผลไม้ที่แบบ พิเศษเนาะทุกคน ไม่เหมือนผลไม้อื่นๆนี้นะ ก็เข้าใจนะคนชอบ แต่ว่าปายก็ไม่ได้ชอบมากนะ มันก็โอเคอยู่ นานกินทีแต่ว่า สำหรับปายมันก็ไม่ได้อร่อยมากมายนะคะ ทุเรียน แต่กินอยู่บ้านเรามันอร่อยกว่านี้เนาะ เพราะว่ามันสดนะคะ ขอบคุณค่ะลูก
Pitää vähän huutaa maku pois.
เข้ามานั่งดีๆลูก เอาอะไรมากินคะ เอาอะไรมากินคะ ขนม
Cheese balls.
เอนาเอาขนมมากิน ให้กบรสชาติทุเรียนมาสั้น อ่ะ ฝนตกสรุปว่าก็ เด็กๆไม่ชอบนะคะทุกคน <laughs> ก็ดีไปอีกแบบเนาะ จะได้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อให้กินเนาะ <laughs> เด็กๆไม่ชอบ แล้วก็นี่ก็คงจะเป็น ครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวนะคะ ที่ไปซื้อทุเรียนเนาะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณ ทุกคนมากๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมนะคะ แล้วก็ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนมีอะไรก็แนะนำติชมได้ แล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
<laughs>
<laughs> อันตีลูก มาบ๊ายบายหน่อยเร็ว
Come eat some Cheeto balls.
มาบ๊ายบายก่อน เดี๋ยวเราจะขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ ไปคิดว่าอันนี้ไปจะไปใส่ช่องฟิตไว้นะคะ เดี๋ยวอาจจะทำ ข้าวเหนียวทุเรียน คิดว่า มาลูกบ๊ายบายแล้ว ไปละ เอาบอกก่อนว่า
ไม่อะไร
บอกลุงป้านะว่าไงนะลุงป้านะอาบอกว่าอะไรนะลูก อร่อยไหมทุเรียนลูก
ไม่
ไม่ <laughs> ไม่อร่อยค่ะ ไม่อร่อยครับ
ไม่อะไรครับ
อะไรครับ
อยากกินอีกไหม
ไม่ครับ
<laughs> เอาละค่ะทุกคนเราก็ลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> แม่กินหมดเลย
ครับ ครับ
ให้ดู
เหม็น
You show up thirsty, staring at me like I can do something for you. You lick your lips, you think you're slick. You stalk like I'm a piece of meat. You're trotting out and showing off. So flashy, don't do jack for me. You're such a troll, out of control.